ฝึกเป็น K nine เร็ว K nine K nine K nine เป็นเป็นหมา K nine เหมือนลูก เนี่ย ปัดปอดแอดแปดนี่ลูก เร็วหยุด หยุด K nine K nine หยุดเนี่ย เอ้า เออเนี่ย ฟังคำสั่งให้รู้เรื่อง หนึ่งสองสามหยุด หยุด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  เนี่ย หยุด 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 เร็วเร็วเร็วจะฝึกแล้ว หยุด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  โอ้เถียงเข้าอีก เดี๋ยวมันเถียงอีกเหรอวะ หยุด หยุด ว้าย เพิ่นจะเอาชีวาวาเพิ่นเป็น K nine บ่วะ ฮะ เข้าไปฝึกกัน ฝึกกันลูกมา จบอะ หยุด หยุด โอ้ย หยุด นิ่ง ถึงถึงถึงอยู่ สิพบหยังศพมันสิกลายเป็นศพก่อนนี่แล้ว หึ แม่นมา แม่นมา หยุดดู อืมอืม หมด อนาคต